บรรยากาศก่อนที่จะลงไป พายเรือคายักนะครับที่อ่าวท่าเลน ตำบลเขาทองอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ ครับก็นี่เป็นสะพานที่เราจะลงไปนั่งเรือคายัคนะครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่อ่าวท่าเลน ตำบลเขาทองอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับวันนี้เรามา พายเรือคายัคนะครับที่อ่าวท่าเลนนะครับเพื่อจะไปชมแคนยอนไปชมฟอยอสไปชมป่าโกงกางซึ่งถือว่าสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นที่พายเรือคายัคที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลกนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามนะครับว่าการพายเรือตรงนี้จะสนุกแค่ไหนนะครับไปติดตามกันครับ นี่วิดีโอครับ เดี๋ยวเราเตรียมไปพายเรือคายัคที่อ่าว
ฝีพายอยู่นี่ครับฝีพายอยู่นี่
อ่าวท่าเลนนะครับ ครับนี่ก็คือเรือคายัคนะครับที่เตรียมไว้ให้ พวกเรานะครับพายไปดูบรรยากาศของป่าโกงกาง ดูลากูนดูหน้าผาดูเขาหินปูนต่างๆครับ บน ที่อ่าวท่าเลนแห่งนี้ ตอนนี้เราอยู่กลางทะเลนะครับโดยมีฝีพายของผมนะครับพี่เออนันตเดชพงษ์พันธ์นะครับซึ่งเป็นลูกทะเลคนนี้แข็งแรงมากครับปกติพายอยู่วันละ50 กิโล วันนี้พายแค่2 โลก่อน นี่ครับ เราก็มาถึง ภูเขาหินปูนนะครับ ก็เป็นหลืบเป็นซอกตรงนี้แต่ว่าน้ำตรงนี้จะตื้นๆนะครับสามารถที่จะลงเดินได้ ตรงนี้ อ้าว
มันมืดแล้วด้วยไม่แน่ใจว่าจะเห็นถ้ามีแว่นโอเคอยู่ หลักก็กินเลยนะหลักดีหลักก็ตีนนั่นเลย อ๋อ ฝนตกแล้วครับฝนตกแล้ว หลักก็ตีนเราจะเต็มเลยบริเวณนี้ดีกว่าแก ใคร แกอยู่ตรงนี้เดี๋ยว
ครับนี่เราก็จะเข้าไปสู่ ลากูนนะครับเป็นช่องเขาหินปูน นะครับเรือคายักเราก็จะพายไปตาม ช่องเขาขาดตรงนี้นะครับ
แคนยอนเราเนี่ยแคนยอน
ครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าแคนยอนนะครับ แต่ถ้าเป็นที่นอร์เวย์เขาเรียกว่าฟอยอส ก็จะเป็น ช่องเขาขาด แคนยอนนะครับเป็นเรือเป็น ตรงนี้ก็จะเป็น แคนยอนนะครับเข้ามาก็จะเป็นแคนยอนเป็นเวิ้งนะครับเป็น อ่าวเป็น ลากูน ครับ นี่ครับเพื่อนผมแข็งแรงมาก <laughs> นี่ครับดู ซ้ายขวาซ้ายขวานี่ครับแข็งแรงมาก ครับ อ้าวเบิดจำเบิดเบิดจำเบิดเบิดจำเบิดนี่ครับเพื่อนผมโอแข็งแรงมากครับ ตอนนี้เราก็ ออกจาก ฟอยอสออกจากลากูนนะครับก็จะมุ่งสู่ออกปากน้ำสู่ทะเล ออกสู่ทะเลทางที่เรามากลับสู่อ่าวท่าเลนนะครับหลังจากพายเรือมาได้ประมาณสัก4 กิโลเมตรนะครับ สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นสันดอนนะครับตอนนี้น้ำลงนะครับ ก็จะเป็นสันดอนขึ้นมาตรงด้านหน้าที่เราเห็นนั้นก็คือป่าโกงกางนะครับ ซึ่งเราล่องเรือเข้ามาตรงเข้าไปเมื่อกี้เมื่อสักครู่นะครับ เราก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับตรงนี้เขาจะเรียกว่าลาน ปูร้านตัวนะครับ นี่ครับจะเป็นรูปู นี่ครับปูตัวเล็กๆก็จะ วิ่ง เนี่ยฮะตัวเล็กๆมีปูมี ปลาดาวนะครับนี่ครับปูร้านตัวนี้ตัวเล็กๆ โอ้นี่ครับ ปูตัวเล็กๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเรียกว่าเป็น ลานปู ล้านตัวครับแล้วก็วิ่งลงรูกัน นี่ครับ ตรงที่ อ่าวท่าเลนแห่งนี้นะครับ ก็ ถือว่าเป็น แหล่ง ล่องเรือ หรือว่าพายเรือคายักชื่อดังระดับโลกนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะ นี่ครับ ปลาดาว มีปลาดาวนะครับ มีหอย มีปูนะครับ เรียกว่าตรงนี้เป็นธรรมชาติของ ป่า ชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ แห่งหนึ่งของประเทศไทย ครับ ภูเขาด้านข้างๆที่เราเห็นเป็นเขาหินปูนนั้นก็จะเขียวขจีนะครับ ส่วนตรงพื้นนี่ก็จะมี ปูนะครับ มีปลาดาวนะครับ นี่ครับนี่ปูนี่ก็ปูนะครับ ลงรูไปแล้ว นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น ปลาดาว หลังจากไป พายเรือมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาตรงเกาะซึ่งเป็นเหมือนทะเลแหวกนะครับ เป็น สันดอนขึ้นมา เนื่องจากว่าตอนนี้น้ำทะเลลดลงนะครับ ก็มาดู ปูมาดูปลาดาวมาดูหอยนะครับ ตรงนี้ก็เรียกว่าเป็น สันดอนหรือว่าเกาะ ปูล้านตัวนะครับ เนื่องจากว่ามีปู เป็นจำนวนมากนะครับ รวมทั้งปลาดาวแล้วก็หอย เรียกว่าอ่าวท่าเลนแห่งนี้นะครับ ก็ยังอุดมสมบูรณ์เป็นธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ก็จังหวัดกระบี่ก็ถือว่าเป็นจังหวัด แห่งการท่องเที่ยวนะครับ มีท่องเที่ยวมาเยือน จังหวัดแห่งนี้ปีละ 8 ล้านคนนะครับ ก็เป็นรองแค่ภูเก็ตพังงาแค่นั้นเองนะครับ พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดิน หาดปูล้านดวง อ๋อไม่ใช่นะครับ หาดปูล้านตัว นะครับก็ ก่อนพระอาทิตย์ จะตกดินนะครับ ก็จะวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ อากาศก็จะมืดสลัว แต่ว่าน้ำทะเลก็จะ ลงไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเห็นเนี่ยครับเป็นสันดอนขึ้นมาก็เป็นหาดนะครับ ก็จะมีปูมีปลา มี ปลาดาวนะครับ ก็ให้นักท่องเที่ยวได้มาชมนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศแห่งการท่องเที่ยวหลังจากพายเรือคายัก ขึ้นมาแล้วนะครับ ชมความงามของธรรมชาติ วันนี้แล้วตอนนี้ก็มาชม สัตว์ทะเลนะครับ
กิจกรรมต่างๆเนี่ยพายยังไงก่อน ไม้พายเนี่ยมีอยู่สองรุ่นที่เราเจอกันบ่อยๆเราเรียกว่าพายทะเลกับพายน้ำจืดหรือพายแม่น้ำ ถ้าจับไม้พายขึ้นมานะครับหันไม้พายขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเหมือนกันเลยสองข้างหันเหมือนกันแบนแผ่ราบเหมือนกันอันนั้นจะเป็นไม้พายแม่น้ำไม่มีเทคนิคยุ่งยากคุณก็จุ่มดึงจุ่มดึงตักเอาตักเอาได้เลย แต่ถ้าเมื่อไหร่จับขึ้นมาเนี่ยหายด้านหนึ่งและอีกด้านหนึ่งพลิกอยู่ประมาณ45องศาอันนี้จะเป็นไม้พายทะเล สาเหตุเพราะว่าบางครั้งทะเลลมแรง ลมแรงปุ๊บเราจะพายขวาน้องพายขวา พายขวาเห็นไหมมันจะตัดเลยด้านหนึ่งจะตัดลม การออกแบบไม้พายซีคายักหรือไม้พายทะเลก็จะออกแบบมาให้ตัดลมอีกด้านหนึ่งเพื่อประหยัดแรง ทีนี้จะพายด้านซ้ายมันก็ตัดน้ำด้วยมันพายไม่ได้เพราะฉะนั้นเทคนิคในการพายนะครับขวาพอเราขนานแขนไปกับพื้น ขนานแขนกับพื้นนะไม้พายขวา ตั้งฉากด้านขวามือตั้งฉากด้านซ้ายพลิกยังไงปล่อยเข้าไปธรรมดาธรรมชาติธรรมดา ทีนี้พายขวา ตัวมือขวาเป็นมือถนัดมีใครถนัดซ้ายก็ใช้มือซ้ายถนัดเนี่ยให้ตั้งฉากด้านซ้าย ถนัดขวาเนี่ยไปพายด้านขวาตั้งฉากเมื่อเราขนานแขนกับพื้นหมายถึงว่าขวามือพร้อมพาย ลองดูนะครับหนึ่งพายขวาหยุดไว้ก่อนพายขวาแล้วหยุดไว้เห็นไหมมันจะแบะแผ่อยู่มันขี้เกียจมันนอนมันพายไม่ได้ใช่ไหมฮะจะพายซ้ายก็ต้องพลิกมาให้มันยืนขึ้นก่อนแล้วก็จะพายได้ นะนี่คือเทคนิคในการควบคุมไม้พายเมื่อเราได้วิธีการควบคุมไม้พายที่ถูกต้องทีนี้มาถึงการพายที่ถูกต้อง นะครับ การพายที่ถูกต้องถ้าพายพร้อมกันจะได้แรงนะเรือจะพุ่งเร็วแต่วันนี้ไม่ฟิกเราพายธรรมดาธรรมชาตินะพายดูวิว
ตรงนี้ก็คือบรรยากาศของอ่าวเลนะครับ
เอาอีแจ๊บ
สรุปแล้วมีคนหนีเราแล้ว
ครับ